ผมเบื่อคุณแล้วได้ยินไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย น้ำว้า ไอหมอนี่มันเป็นใครเนี่ย
ฉัน ฉันไม่รู้ค่ะ
นี่คุณครับ ไปได้หรือยังครับ
น้ำว้า น้ำว้านี่คุณจะไปไหนเนี่ย
ขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ย แก นี่แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นแล้วลงมา ลงมาเปิด เปิดดูนี้ ไอ้หมอนี่มันเป็นชู้รักคุณใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนั้นเลยอะแล้วก็อีกอย่างอะคุณเป็นคนเรียกเขามาเองนี่คะ
น้ำว้า น้ำว้า
เออคุณครับ ขอโทษที่ต้องขัดจังหวะนะครับ แต่ว่าเราจะไปที่ไหนกันครับ
เอ่อ คุณช่วยขับไปเรื่อยๆก่อนละกันค่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งไปน้ำว้าเฮ้ย น้ำว้าลงมาคุยให้รู้เรื่องก่อนเฮ้ย เฮ้ยทำไงดีวะ
คุณครับ ผู้ชายคนนั้นเขาขับรถตามมาครับ
แล้วคุณน่ะ มากอดแล้วมาหอมแก้มฉันทำไมล่ะคะ เนี่ยเขาคงโกรธแล้วคงขับตามฉันมา ฉันไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะฉันคิดอะไรไม่ออกแล้วด้วย
เออ เดี๋ยว เรื่องนั้นน่ะ ผมจัดการเองครับ แถวเนี้ย ขับรถซิกแซกนิดนึงก็หากันไม่เจอละ
หายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
นี่คุณครับ คุณยังไม่บอกผมเลยนะครับว่าจะให้ผมขับรถไปไหนฮะ
คุณขับไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันค่ะ แต่ตอนนี้คุณช่วยบอกฉันก่อนได้ไหมคะ ว่าทำไมคุณถึงต้องมากอดมาหอมแก้มฉันด้วย
เรื่องนั้นผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมทำไปโดยไม่ได้คิดอะแต่ว่าผมทนเห็นคนเสียใจเพราะถูกทิ้งไม่ได้อะ เพราะ เมียของผมเองก็ทำแบบนั้นกับผมเหมือนกันอะ
อะไรนะ นี่คุณมีเมียอยู่แล้วเหรอ แต่คุณยังกล้าที่จะมากอดมาหอมแก้มฉันเนี่ยนะ นี่คุณเป็นผู้ชายประเภทไหนอะ ตอนแรกอะแฟนฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรฉันขนาดนี้หรอก และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยที่ เขาไล่ฉันออกจากบ้าน
แต่ถึงยังไงอ่ะเขาก็ไม่ควรทำแบบนั้นกับคุณอยู่ดีอ่ะ ถ้างั้น ผมขอโทษกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวงั้นผมจอดรถให้คุณคุยโทรศัพท์ก่อนดีกว่า
ฮัลโหลค่ะบอล
นี่น้ำหวา ผมจะไม่ฟังคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น คุณมีเวลาแค่ห้านาทีนะ กลับไปเจอผมที่บ้านได้ยินไหม นี่คุณกล้านอกใจผมไปคบกับไอ้แท็กซี่นั่นเหรอ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะทำตัวต่ำๆแบบเนี้ย เอาเป็นว่า ผมจะพยายามสงบสติอารมณ์แล้วกัน ถ้าผมกลับไปถึงบ้าน ผมจะต้องเจอคนอยู่ที่บ้านได้ยินชัดนะ
เดี๋ยวค่ะบอลคุณอย่าเพิ่งวางนะคะ คุณยกโทษให้ฉันด้วยนะคะฉันไม่เคยรู้จักเขามาก่อนอะแล้วแล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะค่ะ ฉันขอร้องอะนะคะคุณยกโทษให้ฉันเถอะนะ
ได้ ผมยกโทษให้คุณก็ได้ แต่ถ้าผมกลับไปอ่ะ ผมจะต้องเจอคุณรออยู่ที่หน้าบ้าน ผมจะต่อเวลาให้คุณหน่อยคุณได้ยินชัดนะ
ค่ะ ฉันได้ยินแล้วฉันจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เราจะได้คุยกัน คุณอย่าทิ้งฉันเลยนะคะ
มันก็เป็นแบบนี้แหละครับความรัก เวลาที่เรารักเขามากที่สุดอะ เวลาที่เขาต้องการเราแล้วเราอยู่ข้างเขาอะ ตอนนั้นคือสิ่งที่เขาเห็นค่าเราน้อยสุดแต่เมื่อไรก็ตามที่เราจากเขาไปนะ ตอนนั้นเขาจะนึกได้ มันก็พล็อตเรื่องเดิมๆอะ
นี่คุณฉันว่าคุณอย่ามายุ่งเรื่องของฉันจะดีกว่าแค่เนี้ยคุณก็สร้างปัญหาให้ฉันมามากพอละ
ก็จริง แต่ผมคิดว่า คุณน่าจะมีปัญหา กันอยู่แล้วไหม ก่อนที่ผมจะจอดรถรับคุณอีก ผมพูดถูกไหม
ฉันว่า ตอนเนี้ย คุณช่วยพาฉันกลับไปส่งที่เดิมดีกว่า
คุณแน่ใจเหรอครับ ว่าคุณจะให้ผมไปส่งที่เดิมอ่ะแฟนคุณน่ะยังโกรธจัดอยู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยังไงตอนเนี้ยเขาก็ไม่อยู่บ้าน พอฉันไปถึงเนี่ยฉันก็ต้องยืนรอเขาที่หน้าประตูรั้วบ้านอยู่ดี เพราะว่าเขาอ่ะ ยึดกุญแจบ้านของฉันไปแล้ว
ผมว่านะ ทำไมคุณไม่ไปหาที่สงบสติอารมณ์ระหว่างรอเขากลับมาล่ะ ถ้าเขาถึงบ้านเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งคุณตกลงไหม
ไม่ค่ะ ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น ตอนเนี้ยฉันอยากให้เขายกโทษให้ฉัน แค่นั้น
แต่ผมว่าคุณเองก็ต้องสงบสติอารมณ์ด้วยนะ ใกล้ๆเนี่ยมีสวนสาธารณะ ผมเคยไปนั่งเล่นบ่อยๆอ่ะเวลาที่ขับรถเหนื่อยอ่ะ คุณจะลองไปดูไหม
ค่ะ ตกลงค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าเปิดค่ะ ฉันขอร้อง คุณช่วยปิดวิทยุเถอะนะคะ แค่เนี้ย ชีวิตฉันก็เศร้าพออยู่แล้ว
ดื่มน้ำสักหน่อยไหมครับ ผมรับรองนะครับว่ามันจะทำให้คุณดีขึ้นแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
เออ ผมว่าคุณร้องไห้จนหน้าเลอะหมดแล้วอะ นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ ฉันชื่อน้ำว้านะคะ คุณชื่ออะไรอะคะ
ผมชื่ออาร์ตครับ เป็นคนขับรถแท็กซี่ ถ้าคุณอยากจะระบายอะไรอ่ะ คุณเล่ามาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟัง
ฉันว่าเครื่องดื่มเนี้ยดื่มแล้วช่วยทำให้รู้สึกดีจริงๆนั่นแหละค่ะ ว่าแต่ตอนที่อยู่บนรถอะคุณพูดถึงภรรยาของคุณ นั่นแสดงว่าคุณก็กำลังเจอปัญหาเดียวกับที่ฉันเจอเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกแหละครับ ผมกับเขาเราสองคนแต่งงานกันได้พักหนึ่งแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าเขามีความสุขน้อยลงทุกวันน่ะ แต่ผมไม่โทษเขาหรอกนะครับ เพราะผมรู้ดีครับว่าเวลางานกับเวลาครอบครัวมันไปด้วยกันยากเสมอ แต่เอาเถอะครับ
แล้วทำไมคุณถึงยังอยู่กับเขาอะคะ
เพราะว่าผมรักเขาครับ แล้วคุณล่ะ
ฉันก็รักบอลค่ะ แต่เวลาที่เขาโมโหเนี่ย เขาชอบทำแบบนี้กับฉันอยู่ตลอดเลยอะ เขาคิดว่าเขามีเงิน แล้วเขาจะทำอะไรกับฉันก็ได้ แต่ฉันก็เชื่อใจเขานะคะ แล้วฉันก็แน่ใจด้วยว่าเขาอะคงไม่นอกใจฉัน และหวังว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะเปลี่ยนตัวเองได้อะค่ะ
ผมว่านั่นแหละครับคือปัญหา การที่เราคาดหวังให้ใครสักคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะครับ ใครเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ ผมขอไม่มีความรักอย่างซะดีกว่าเลย การมีความรักเนี่ยมันทำให้เจ็บนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าอะไรที่มันเจ็บยิ่งกว่า การที่เรารักใครสักคน นอนเตียงเดียวกันในทุกๆวัน อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเนี่ย แต่เพิ่งมารู้ว่าความจริงแล้ว เขาไม่ได้รักเราเลย
ฉัน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ฉันว่า เรากลับกันดีกว่าค่ะ
โอเคครับ แต่คุณไม่ต้องห่วงนะครับ ผมคิดว่าผมไม่คิด เงินค่าแท็กซี่กับคุณนะ
แต่นี่มันงานของคุณนะคะ
ผมจะยกเว้นกรณีคุณเป็นพิเศษครับ เอ่อ คุณจะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะขอเลี้ยงขนมคุณนะพอดีว่า แถวๆนี้มีร้านคาเฟ่อยู่ร้านหนึ่งครับ ถ้าคุณมากับผมอ่ะผมจะเล่าให้คุณฟังนะครับว่า เพราะอะไรผมถึงได้ขับแท็กซี่
ตกลงค่ะ ฉันว่าเรื่องที่คุณเล่าเนี่ยมันต้องน่าสนใจมากแน่ๆเลยค่ะ
งั้น เราไปกันเถอะครับ
ค่ะ ฉันว่า ฉันไม่ควรไปกับคุณนะคะแต่คุณใจดีกับฉันมากเลยอะ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ
ครับ คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับ
ปกติฉันไม่ค่อยออกจากบ้านสักเท่าไหร่อะค่ะ แต่ฉันชอบร้านนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่พาฉันมา
ผมดีใจนะครับที่คุณชอบอ่ะ ปกติผมมาที่นี่กับภรรยาผมบ่อยมากเลย แต่ตอนนี้เขาไม่ค่อยไปไหนมาไหนกับผมอ่ะ แต่เขาจะมากับเพื่อนมากกว่า บางทีผมก็เลยมานั่งที่นี่คนเดียวครับ
แล้วคุณอยากขับแท็กซี่มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
ผมชอบขับรถนะครับแต่ว่าผมมีความฝันอย่างอื่นด้วย
ฉันถามคุณได้ไหมคะว่าความฝันของคุณมีอะไรบ้าง
แต่ตอนนี้ความฝันของผมอย่างหนึ่งกำลังจะเป็นจริงครับ เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออคุณวา ผมว่าเราไปกันได้แล้วครับ
ยังก่อนดีกว่าค่ะ เรายังทานขนมที่สั่งมาไม่หมดเลยนะคะ นั้นบอลจริงๆด้วยอ่ะ ฉันเลยไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองจริงๆว่าเขาจะนอกใจฉันอ่ะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ ผมว่าผมพาคุณกลับบ้านก่อนดีกว่า
ไม่ ฉันไม่กลับ ฉันจะไม่ยอมให้เขาทำอะไรแบบนี้กับฉันอีกละ แล้วก็อีกอย่างนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ดูไม่ได้สูงส่งอะไรอ่ะ ดูจากข้างหลังอะฉันก็พอจะรู้
ผมพอจะช่วยคุณได้นะ ถ้าคุณอยากเอาคืนนะ
คุณจะว่ายังไงคะ ถ้าเราจะไปต่อกันที่อื่น ไปนั่งหาเบียร์เย็นๆจิบกัน แล้วก็คอยดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
อืม ผมก็ว่าดีนะครับ ผมรู้จักอยู่ร้านหนึ่งอ่ะ ผมว่าคุณต้องชอบ
ค่ะ
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ คราวนี้ฉันจะไม่กลับมาที่นี่
แล้วเขาว่าอะไรคุณไหมครับ ตอนที่คุณบอกเลิกเขาอะ
ฉันเขียนโน้ตทิ้งไว้อะค่ะ คือฉันมีเหตุผลที่บอกเลิกบอล แต่ว่าคุณทำไมถึงบอกเลิกภรรยาคุณล่ะคะ
ที่ผมบอกเลิกเขาอะ เพราะชู้รักแฟนของคุณน่ะ คือเมียผมเองครับ
อาร์ตนายจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ นายจะหย่ากับฉันไม่ได้
บิว คุณช่วยสงบสติอารมณ์ก่อนได้ไหม ฮะ ที่มันเป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะคุณแอบนอกใจผมก่อนเหรอ ผมว่าคุณปล่อยผมไปเถอะนะ ต่อให้ผมฝืนอยู่ต่อไปคุณก็คงไม่มีความสุขหรอก ผมไปละ
อาร์ต
แล้วทีนี้คุณบอกผมได้หรือยังครับ ว่าคุณอยากจะให้ผมพาไปที่ไหน
อืมตอนนี้ฉันว่าคุณไปขับรถ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าค่ะ แล้วก็เปิดวิทยุด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ